Okay. Yeah.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับผมวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับนะซึ่งนักเรียน อาจจะไม่สะดวกเข้ามาดูไลฟ์สดก็ไม่เป็นไรนะครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่เปิดมาเจอก็ทักทายเข้ามาบ้างก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ไปเรียนกันในหน้าที่ 81 สำหรับ Access เล่มหนึ่งนะครับภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.1 ทั่วประเทศ มาแปลกันต่ออาหารจานโปรดนะครับทุก4มุมโลกที่บอกไปเมื่อกี้นะครับนะมาต่อหน้านี้ต่อนั่นก็คืออาหารของประเทศเยอรมัน ในเทศกาลที่สำคัญนะครับ The symbol of Martinstag นะครับ is a goose สัญลักษณ์นะครับ symbol แปลว่าสัญลักษณ์ของงานนะครับ Martinstag นะครับนะซึ่งเป็นงานที่มีชื่อของประเทศเยอรมันนั้น อาหารที่ขาดไม่ได้ก็คือ a goose นะครับนั่นก็คือห่านนั่นเอง People roast goose นะครับผู้คนก็จะอบนะครับอบห่านหรือว่าปิ้งห่านหรือย่างนะครับ roast and serve it แล้วก็นำมันไปเสิร์ฟนะครับ with potato กับมันฝรั่ง and red cabbage นะครับพร้อมกับกะหล่ำปลีสีแดง สั้นๆแค่นี้นะครับนะนั่นคือเป็นสัญลักษณ์ของอาหารและในเทศกาลนะครับ Martinstag นะครับในประเทศเยอรมนี ไปอีกมุมโลกหนึ่งนะครับนั่นก็คือในประเทศไอร์แลนด์นะครับ In Ireland นะครับในประเทศไอร์แลนด์ people celebrate midwinter by eating meat and sausage. They sometimes eat fish with bread and potatoes as well. นั่นก็คือในประเทศไอร์แลนด์นั้นนะครับผู้คนจะเฉลิมฉลองเทศกาลนะครับกลางฤดูหนาวนะครับด้วยการรับประทานเนื้อและก็รับประทานไส้กรอก พวกเขาบางครั้งนั้นก็จะรับประทานปลานะครับกับขนมปังและก็ มันฝรั่งนะครับ potato as well ในที่นี้ก็คือมันกับมันฝรั่งไปด้วยเลยนะครับนะคำว่า as well ในที่นี้นะครับนะ นี่คือคำแปลนะครับของภาษาไทยนะครับจากตัวหนังสือภาษาอังกฤษอาจจะเล็กนิดหนึ่งนะครับเพราะอาหารทุกสี่มุมโลกก็นำมา แปลให้แล้วในที่นี้นะครับทีนี้เรามาดูราย หัวข้อถัดไปกันนะครับ หัวข้อถัดไปคือหัวข้อที่ 6 นะครับก็บอกว่า look at the pictures ให้ดูในรูปภาพนะครับ then ask and answer question และก็มาถามตอบคำถามกันนะครับโดยใช้คำศัพท์เหล่านี้นะครับคือ potatoes มันฝรั่งนะครับ orange ส้ม pineapples นะครับสับปะรด bread ขนมปังนะครับ lemons มะนาว cheese นะครับเนยแข็ง fish ปลา rice ข้าว cherries นะครับก็ผลเชอรี่นะครับ biscuit ก็ขนมปังชนิดหนึ่ง tea น้ำชา Carrot นะครับก็ทับศัพท์หัวแครอท tomatoes นะครับมะเขือเทศ eggs นะครับแปลว่าไข่ มันตัวบทสนทนาข้อหนึ่งนะครับ ในหนังสือก็ทำมาให้นะครับ A ถามว่า are there any potatoes? Are there นะครับเป็นประโยคคำถามแปลว่ามีหรือไม่นะครับนักเรียน ถ้า there are เป็นประโยคบอกเล่าแปลว่ามี ตามมาด้วยคำนามพหูพจน์นะครับจำไว้เลยนะครับนะ ก็ถามว่า are there any potatoes นะครับ มีมันฝรั่งอยู่บ้างหรือไม่ B ก็ตอบว่า no there aren't ไม่มีเลย there aren't any นะครับ ใส่ any เข้าไปด้วยก็ได้ไม่เป็นไร ไม่มีอยู่เลยนะครับ แปลว่าอย่างนั้นไม่เหลืออยู่เลยนะครับ any เนี่ย แล้วก็ถามกลับว่า is there an orange นะครับ เห็นไหมครับ are there ตามด้วยคำนามพหูพจน์ is there ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ หรือคำนามเอกพจน์นะครับ Is there an orange? มีส้มสักผลไหมนะครับ ตอบว่า yes there is นะครับ มีนะครับ นี่คือคำแปลนะครับ ทีนี้คุณครูก็เลยนำมาแต่งเป็นประโยคให้ซึ่งเล็กมากๆอีกเหมือนเดิมนะครับนะเพราะว่าต้องการให้อยู่ในหน้านี้หน้าเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยนักเรียนที่มีโทรศัพท์เครื่องเล็กๆนะครับนะก็ลอง พยายามดูนะครับว่าเห็นหรือเปล่านะครับนะ ถ้าไม่ก็เห็นต้องขออภัยจริง ๆนะครับ คุณครูจะทำให้ใหญ่เลยก็ได้ แต่ว่าอยากให้อยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ บทสนทนาคู่ที่1นะครับ ระหว่าง A กับ B A เลยถามว่า are there any pineapples นะครับ ถ้า are there นักเรียนอย่าลืมว่าตามด้วยคำนามเติม s นะครับ มี สับปะรดอยู่บ้างไหม ตอบว่า yes there are ถาม are there ตอบ there are นะครับ ถาม is there ตอบ there is นะครับ แล้วถามว่า is there any bread นะครับ bread ขนมปังนะครับ นับไม่ได้ ต้องใช้ is there นะครับ และประโยคคำถามนะครับ ต้องใช้ any นะครับ ทั้งนามนับได้หรือนับไม่ได้ตามที่เรียนมาแล้วนะครับ ก็ตอบว่า yes there is และถามกลับอีกนะครับ are there any lemons นะครับมะนาวหลายลูกนะครับ มีหรือเปล่า Yes there are มีนะครับ Is there any cheese มีเนยแข็งบ้างไหมนะครับ เนยแข็งนับไม่ได้ใช้ is there ถาม is there ตอบ there is นะครับ yes there is และถามต่อ is there any fish นะครับ fish นะครับ เป็นคำนามที่นับได้ แต่เป็นประโยคคำถามก็ใช้ any หมดเลยนะครับ มันถ้าถามว่า is there นะครับ แปลว่าปลาหนึ่งตัวนะครับจำไว้เลยนะปลาเนี่ยเป็นคำนามที่เป็นพหูพจน์ก็ไม่ต้องเติม es นะครับ เพราะฉะนั้นจะถามเป็น are there any fish ก็ได้นะครับนะไม่ผิดประโยค แต่เวลาตอบต้องตอบว่า no there aren't นะครับ ถ้าถาม are there นี่ถาม is there ก็ตอบ no there isn't ตรงนี้พิเศษนะครับสำหรับคำว่าปลาอย่างเดียวนะครับ เป็นพหูพจน์ก็ไม่ต้องเติม es นะครับจำไว้เลยนักเรียน นะนี่คือความรู้เพิ่มเติม หรือคนไหนที่ทราบอยู่แล้วก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับ และถามต่อว่า is there any rice นะครับ is there นะครับใช้กับนามที่นับไม่ได้หรือนามเอกพจน์นะครับ ก็ตอบว่า no there isn't นะครับ Are there any cherries นะครับ cherries นะครับ cherry หลายๆผลนะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม es นะครับ Are there? Yes, there are และถาม are there อีกนะครับ Are there any biscuits ขนมปังหลายๆชิ้นนะครับ Yes, there are. Is there นะครับ is there เมื่อไหร่ตามด้วยนามเอกพจน์นะครับ หรือนามนับไม่ได้นะครับ มีน้ำชาอยู่บ้างไหม ตอบว่า no there isn't. Are there any carrots นะครับ มีแครอทอยู่ไหมแครอทเติม s ต้องเป็น are there. No, there aren't. Are there any tomatoes นะครับ มีมะเขือเทศหลาย ๆ ผลอยู่ไหม Yes, there are. Are there any eggs นะครับ ไข่หลายฟอง Yes, there are จบนะครับนักเรียนนะ แค่นั้นเองไม่ยากอะไรเลย แต่ก็ยากสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับนะ สรุปว่า is there ใช้กับคำนามนะครับ ที่นับไม่ได้และนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์นะครับ ส่วน are there ใช้กับนามที่นับได้เท่านั้น และเป็นพหูพจน์เท่านั้นนะครับผม นี่คือสรุปการใช้ is there หรือว่า there is นะครับ are there หรือว่า there are นะครับ จบนะครับไปหัวข้อต่อไป Fill จงเติมนะครับ เติมสองคำนะครับคำว่า much กับ many เพราะฉะนั้นคุณครูสรุปให้อีกทีนะครับ many ใช้กับนามนับได้พหูพจน์นะครับ much นะครับใช้กับนามที่นับไม่ได้ เมื่อเราทราบหลักการใช้ดังนี้นะครับ เราก็จะตอบได้ง่ายมากเลยนะครับ นั่นก็คือ อันนี้คือในหนังสือเขาทำมาให้นะครับ ข้อแรกนี่ ส่วนข้อ2ถึงข้อ6เนี่ยคุณครูตอบให้นะครับนะ How many oranges are there นะครับ ตอบว่า not many นะครับ oranges นะครับส้มนับได้นะครับใช้ many เมื่อตอบ how many ก็ต้องตอบว่า not many นะครับ ไม่มาก มีส้มอยู่มากไหมตอบว่าไม่มากนะครับ นี่คือข้อหนึ่งมีส้มมากไหมแหมกอไก่หายนะครับนะหันไปอ่านพอดีใส่กอไก่ให้นิดหนึ่งนะครับข้อที่สองนะครับ rice นะครับนับไม่ได้ต้องใช้ much ถาม how much นะครับ ตอบ not much onion นะครับหัวหอมนับได้นะครับ เติม s ก็เป็น many นะครับ biscuit นะครับ เติม s ก็ต้องใส่ many นะครับ milk นมนะครับ นับไม่ได้ใช้ much นะครับ apples นะครับ เติม s นะครับ นับได้เป็น many แค่นั้นเองนะครับ ถ้านักเรียนรู้ว่านามนับได้ เติม many นามนับไม่ได้เติม much แค่นั้นจบเลยนะครับ นี่คือคำแปล โอเคนะ ข้อนี้นักเรียนคงเข้าใจนะครับ ไปข้อ 8 ต่อ ข้อ 8 เขาบอกให้ think of think of ก็คือให้นักเรียนคิดนะครับนะคิดถึง celebration ถึงงานเฉลิมฉลอง in your country ในประเทศของนักเรียนเองนะครับ What special food do you eat แล้วนักเรียนได้รับประทานอาหารพิเศษอะไรนะครับ ในวันพิเศษนั้นในวันเฉลิมฉลองนั้น ให้ discuss นะครับให้นำมาปรึกษาหารือนะครับ talk in pair และจับคู่ขึ้นมาพูดนะครับนะ talk in pair นี่คือคำแปล คุณครูก็นำมาแปลให้นะครับนำมาแต่งให้แล้วก็แปลให้เป็นคู่ๆอย่างนี้นะครับนะ A B นะครับถามนี่คำแปลอยู่นี่นะครับ คุณครูไม่ได้เขียน A B ให้ก็ถือว่านี่คู่แรกก็คือตรงกับอันนี้นะครับ A ก็เลยบอกว่า I really like the food on สงกรานต์ Day ฉันชอบอาหารในวันสงกรานต์เป็นอย่างมากนะครับ นี่คือคำแปล B ก็เลยว่า What do you like about it แล้วคุณชอบอาหารอะไรล่ะ A ก็เลยว่า I really like seafood ฉันชอบอาหารซีฟู้ด B ก็เลยว่า Me too ฉันก็ชอบเหมือนกัน and my mother และคุณแม่ของฉันนั้นได้ make fried shrimp ball make fried shrimp ball นะครับ ก็คือบอในที่นี้เป็นลูกชิ้นนะครับ กลมๆ ลูกชิ้นกุ้งที่fry fry ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าทอดนะครับทอดโทษทีครับใช่แล้ว ลูกชิ้นกุ้งทอดก็คือลูกชิ้นกุ้งชุบแป้งทอดว่าอย่างนั้นนะครับ คุณครูแปลว่ากุ้งชุบแป้งทอดก็แล้วกันนะครับนะA ก็เลยว่า yes my mother does that too ใช่คุณแม่ของฉันก็ทำกุ้งชุบแป้งทอดเหมือนกัน It's very nice มันดีมากมันอร่อยมากอะไรก็ว่าไป และบีก็ถามว่า what else do you eat at สงกรานต์ Day และคุณรับประทานอะไรอีกไหมนะครับคำว่า what else เนี่ยนะครับนะในวันสงกรานต์ A ก็เลยบอกว่าพวกเรา eat รับประทาน roast squid แปลว่าปลาหมึกย่างนะครับนะ รับประทานปลาหมึกย่าง What about you และคุณล่ะ B ก็เลยว่า we eat barbecue seafood นะครับ เรารับประทานบาร์บีคิวที่เป็นอาหารทะเลนะครับ หรือว่าซีฟู้ดบาร์บีคิวนะครับนะก็ว่ากันไปนะครับ And for dessert แล้วก็ของหวานนั้นนะครับ we have บัวลอยนะครับนี่ทับศัพท์คือบัวลอยนะครับนะภาษาไทย คนต่างชาติไม่รู้จักนะครับนะแต่คนไทยรู้จักดี A ก็เลยบอกว่า I hate บัวลอย ฉันไม่ชอบบัวลอยนะครับ B ก็เลยว่า really จริงเหรอ I love it ฉันชอบมันมากนะ It is my favorite dessert มันเป็นอาหารของหวานจานโปรดของฉันเลยทีเดียวล่ะ แต่ B บอกว่า I don't like sweet and coconut milk ฉันไม่ชอบของหวานนะครับ และก็ไม่ชอบน้ำกะทิด้วยนะครับ coconut milk นี่คือคำแปลนะครับ จบนะครับนะ ไปอีกหัวข้อหนึ่งครับ หัวข้อที่ 9 work in group work in group ก็คือให้ทำงานเป็นกลุ่มนะครับให้นักเรียนจับกลุ่มกัน make an annual calendar annual นะครับ annual annual นะครับ ออกเป็น annual เดี๋ยวออกเป็นภาษาอังกฤษต้อง annual annual แปลว่าประจำปีนะครับ calendar แปลว่าปฏิทินให้นักเรียนทำรายการปฏิทินประจำปีว่ามีเทศกาลงานอะไรบ้างในแต่ละเดือน แล้วก็มีอาหารอะไรนะครับนะ ให้ write each month celebration month celebration คือการเฉลิมฉลองในแต่ละเดือนนะครับ each แต่ละเดือนให้เขียนลงไป แล้วก็ให้เขียน the food นะครับ อาหาร you eat ที่คุณรับประทาน on those day ในวันสำคัญเหล่านั้นนะครับ นี่คือคำแปล คุณครูก็เขียนมาให้แค่ 2 เดือนนะครับนะ เพราะถ้านั่งเขียนทั้ง 12 เดือนนี่คงยาวไปนะครับนะให้นักเรียนเขียนเอาเองนะครับนะเดือนอื่นๆคุณครูทำตัวอย่างมาให้สัก 2 เดือนนะครับ นั่นก็คือเดือนมกราคม แน่นอนนะครับ เดือนมกราคมต้องมีนะครับ day one day one นี่วันที่ 1 ก็คือวันที่ 1 New Year's Day นั่นเองนะครับ Day one นี่คือ the first day นะครับนะ the first of January นะครับ เดี๋ยวอย่าใช้ว่า day one นะมันออกภาษาไทยไป เอาเป็นว่า New Year's Day แค่นั้นจบเลยนะครับ คือวันปีใหม่นะครับนะวันขึ้นปีใหม่ New Year's Day New Year's Day นะครับ we eat เรารับประทานนะครับ a lot of food อาหารมากมายนะครับ such as เช่นนะครับ seafood นะครับ fruit ผลไม้ and we drink นะครับเราดื่มนะครับ fruit juice นะครับน้ำผลไม้เป็นต้นนะครับนะวันที่ 1 มกรานะครับ New Year's Day นะเดี๋ยวใส่คำว่า first of January หน่อยดีกว่านะครับนะ first of January นะครับ first นะครับ 1 st ไปเลยนะครับ of นะครับ January นะครับ วันที่ 1 มกราคมนะครับ วันขึ้นปีใหม่ใส่วันที่ลงไปอีกนิดหนึ่งก็ดีนะครับ ส่วนมาเดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันสำคัญก็คือวันวาเลนไทน์นะครับ 14 กุมภานะครับ Valentine's Day Valentine's Day นะครับ รู้สึกว่าเขาจะต้องใส่ S ด้วยนะครับนะ Valentine's Day ก็ใส่อย่างนี้นะครับแหมคุณครูสอนไปพลางแก้ไปพลางไม่ว่ากันนะครับนะ เพราะว่ารีบๆทำ เนื้อเรื่องขึ้นมานะครับนะ ก็เลยต้องมาแก้บ้าง ถ้าผิดพลาดไปนะครับ โอเคครับ The 14 Valentine's Day นะครับ we lit candles, we had cakes นะครับ fried rice, pork, chickens and soft drinks นะครับ นั่นก็คือ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ เราจะจุดเทียนนะครับนะ lit candle แหมได้บรรยากาศคลาสสิกหรือว่าโรแมนติกเหลือเกินนะครับ We had cakes นะครับ เราซื้อเค้กมารับประทานกันนะครับ fried rice ข้าวผัดนะครับ pork นะครับ เนื้อหมูทอดหมูปิ้งอะไรก็ว่าไป chicken นะครับ ไก่ทอดไก่ย่างไก่ทอด and soft drink นะครับ และมีน้ำอัดลมนะครับ soft drink แปลว่าน้ำอัดลม เป็นต้นนะครับนะ นี่คือคุณครูเขียนให้ 2 เดือน นักเรียนลองเขียนนะครับเดือนนะครับ เดือนที่ 3 ว่าวันอะไรบ้าง เช่นวันมาฆบูชาอย่างนี้นะครับนะ เดือนที่ 3 เดือนที่ 4 เมษายนก็วันสงกรานต์เดือนที่ 5 ก็วันจักรีอะไรเป็นต้นนะครับจนกระทั่งจบ 12 เดือน โอเคครับ นี่คือตัวอย่างการนำหนังสือไว้วิชาภาษาอังกฤษมาแปลให้กับลูกๆนักเรียนที่เรียนภาษาอังกฤษทั่วประเทศไทยนะครับ ถ้านักเรียนเข้ามาเปิดเจอสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับนะ ฝากรบกวนช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะสโลแกนการสอนของช่องของครูนะครับ ว่าภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองมาสัมผัสช่อง krunan สักนิดนะครับ แล้วลูกจะติดใจนะครับ เป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated นะครับ โอเคครับ วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ในหน้าที่ 82 นะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.